วันนี้คุณยายพาทำขนมเปียกปูนใบเตย หอมหวานมันอร่อย เนื้อขนมนุ่มละมุนลิ้น กินกับมะพร้าวขูดมันๆเข้ากันมาก อันนี้ก็คือน้ำปูนใสนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 2,500 ml หรือโดยประมาณ 2 โลครึ่งนะคะ นำปูนกินหมากมาแช่กับน้ำนะคะ เอาไว้ 1 คืน เสร็จแล้วก็มาปั่นกับใบเตย คุณยายใช้ใบเตยทั้งหมด 50 ใบนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำมาปั่นกับน้ำปูนใสจนหมดเลยค่ะ ปั่นเสร็จแล้วก็นำมากรองเอากากออกนะคะ เราก็จะได้น้ำใบเตยที่เข้มข้นแบบนี้ เติมเกลือป่นลงไป 1 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายอีก 400 กรัม คนให้น้ำตาลทรายละลายเลยนะคะ จากนั้นเติมแป้งข้าวเจ้าลงไป 250 กรัมค่ะ เราจะกวนให้แป้งละลายก่อนนำไปตั้งไฟนะคะ เพื่อที่เวลาเรานำไปตั้งไฟแล้วเนี่ยแป้งเขาจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อน ก็จะมีเนื้อที่เนียนสวยงามค่ะ เคล็ดลับที่ทำให้คุณยายแข็งแรง คุณยายดื่มฟิตไลน์ทุกวันค่ะ ช่วยระบบภูมิคุ้มกันและลำไส้ทำงานปกติ เพิ่มออกซิเจนในร่างกาย บำรุงกระดูกผมและเล็บให้แข็งแรง คุณยายบอกว่าเวลากวนให้กวนขูดที่ก้นหม้อบ่อยๆเลยนะคะ เขาจะได้ไม่ไหม้ ถ้าไหม้แล้วจะเสียยกหม้อเลยนะคะ กวนโดยประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ พอเขาร่อนออกจากขอบหม้อเราก็เทใส่ถาดที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ นำใบตองรองก่อนนะคะ เวลาเขาเซ็ตตัวแล้วเวลาเราตักเสิร์ฟก็จะได้ร่อนออกจากใบตองง่ายๆค่ะ สูตรนี้ก็จะได้เต็มถาดพอดีเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะพักให้ขนมเย็นตัวลงค่ะ เราก็เกลี่ยๆเขานิดนึงนะคะ ให้เขาเสมอกันค่ะ พักไว้ให้เย็นก่อน เสร็จแล้วคุณยายก็นำมะพร้าวทึนทึกมาขูดให้เป็นเส้นแบบนี้เลยค่ะ อย่าขูดให้ถึงเนื้อกะลานะคะ เดี๋ยวจะไม่สวยงามค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำมะพร้าวมาโรยบนหน้าตกแต่งให้สวยงามเลย ขนมเปียกปูนสูตรคุณยายอร่อยมาก ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ